สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกานต์พิชชา เมฆสุรินทร์ เรียนอยู่ชั้นป.5 มาจาก KingMath สาขาเมืองเชียงราย วันนี้จะมานำเสนอวิธีการแก้โจทย์ จากหนังสือรูปทรงและเรขาคณิตต้องรู้ เรื่องรูปและความสัมพันธ์ หน้า 77 ข้อ 1 โจทย์มีอยู่ว่า สร้างรูปบันไดตามความสัมพันธ์ที่กำหนดให้โดยใช้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แต่ละด้านยาว 2 เซนติเมตร จงตอบคำถาม ขั้นตอนแรกเราจะมาหาจำนวนครั้งก่อนค่ะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ค่ะ เราจะมาหาความสัมพันธ์ของจำนวนครั้ง ในแต่ละครั้งด้วยการใช้ตารางค่ะ จำนวนครั้ง จำนวนรูป ครั้งที่ 1 มี 1 รูป ครั้งที่ 2 มี 1 2 3 3 รูปค่ะ 3 รูปนี้มาจากการนำชั้นที่ 1 บวกกับชั้นที่ 2 โดยชั้นที่ 1 มี 1 รูป ชั้นที่ 2 มี 2 รูป ก็จะได้ 3 รูปค่ะ ครั้งที่ 3 มี 1 2 3 4 5 6 6 รูปค่ะ 6 รูปนี้มาจากชั้นที่ 1 บวกกับชั้นที่ 2 และบวกชั้นที่ 3 ค่ะ ชั้นที่ 1 มี 1 รูป ชั้นที่ 2 มี 2 รูป ชั้นที่ 3 มี 3 รูป ก็จะได้ออกมาเป็น 6 รูปค่ะ ต่อมาเราสามารถหาความสัมพันธ์ของแต่ละชั้น ขอโทษค่ะ แต่ละครั้งด้วยการใช้ความสัมพันธ์เหล่านี้ค่ะ ต่อมาเราจะหาครั้งที่ 4 กันค่ะ ครั้งที่ 4 ก็จะมีทั้งหมด 4 ชั้น ชั้นที่ 1 ก็จะมี 1 รูป ชั้นที่ 2 2 รูป ชั้นที่ 3 3 รูป และชั้นที่ 4 4 รูป ก็จะได้ทั้งหมด 10 รูปค่ะ การโจทย์ถามว่ารูปในครั้งที่ 10 เราก็จะมาหารูปในครั้งที่ 10 ด้วยการนำครั้งที่ 1 มาบวกจนถึงครั้งที่ 10 ค่ะ เราจะใช้วิธีการหารูปในครั้งที่ 10 ด้วยการจับคู่ค่ะ จำนวนแรกจับคู่กับจำนวนสุดท้ายก็จะได้ 11 จำนวนต่อไปก็จับคู่กัน จับคู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะได้ทั้งหมด 5 คู่นะคะ ดังนั้นจำนวนรูปในครั้งที่ 10 จึงเท่ากับ 55 รูปค่ะ ต่อมาโจทย์ถามอีกว่าจงหาพื้นที่ของรูปในครั้งที่ 10 เราก็จะเริ่มหาจากพื้นที่ของ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนค่ะ โดย รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสโจทย์กำหนดให้มาว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส1รูปแต่ละด้านจะยาว2เซนติเมตรค่ะ เราก็จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยการ เอาด้านคูณด้านค่ะ ก็คือเอา2ไปคูณกับ2ค่ะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเท่ากับ4ตารางเซนติเมตรค่ะ ต่อมาพื้นที่ของรูปในครั้งที่ 10 เราก็จะต้องนำ55 รูปไปคูณกับ4ตารางเซนติเมตรค่ะ พื้นที่ของ รูปในครั้งที่ 10 ก็จะเท่ากับ คูณ 4 5คูณ4 20 ใส่ 0 ทด 2 5 4 20 ทด 2 20บวก2 22 ดังนั้นพื้นที่ของรูปในครั้งที่ 10 ก็จะเท่ากับ 220 ตารางเซนติเมตรค่ะ ถ้าหากว่าเราใช้วิธีการหาความสัมพันธ์ของแต่ละครั้งโดยใช้ตาราง เราก็จะสามารถแก้โจทย์ได้ง่ายขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ